ทำคลิปแล้วไม่มีคนติดตามแก้ด้วยแบบนี้ค่ะ แน่นอน ทุกคนที่ออกมาสร้างตัวตนบนออนไลน์ ก็ต้องเริ่มจากการที่เอาหน้าตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องใช่ไหมคะ คือหลายๆคนนะคะไม่พร้อมไม่กล้าที่จะมาไลฟ์สด แต่ก็เริ่มจากการทำคลิปก่อนไงคะ เพราะมันใช้ระยะเวลาสั้นเนาะ นี่คือคำถามของคุณค่ะ คุณทำมานานเท่าไหร่คะ แล้วจำนวนคลิปของคุณ คุณผลิตออกมาได้จำนวนเท่าไหร่แล้วล่ะคะ คุณคิดอะไรก่อนที่คุณจะผลิตสื่อออกมาค่ะ คุณคิดว่ามันจะต้องดีนะ มันจะต้อง perfect นะ คุณก็อ้าง blah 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 ให้ตัวเองอยู่นั่นแหละ แล้วกว่าที่คุณจะได้ออกมาแต่ละหนึ่งคลิปอะค่ะ คุณก็บอกว่ามันไม่ดีไม่สวยไม่เด่น มันไม่ perfect เหมือนกับคนที่เขาทำมานานแล้ว เหมือนกับคนที่เขาทำมาเยอะๆอะเพราะว่าทุกคนค่ะ ที่เขาเริ่มทำเขาจะรู้ค่ะ เขาจะเรียนรู้จากการที่ผลิตออกมาในปริมาณที่เยอะที่สุดนี่แหละค่ะ ยิ่งทำออกมาเยอะ คุณก็จะยิ่งชัดเจนในตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะอย่างตอนแรกๆอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเราถนัดแบบไหน คนที่เขาดูเราอ่ะ ผู้ติดตามของเราอะค่ะ FC ของเราอะเขาชอบแบบไหน คือเขาจะชอบในสิ่งที่เราผลิตแล้วก็มันจะตรงกับตัวเราด้วยไงคะ เขามองออกค่ะ เขาแปลออกว่าเราสื่อออกมานั้นคือเรื่องจริงหรือไม่จริง เราแสดงความจริงใจออกมามากน้อยแค่ไหน ถ้าหากเราแสดงความจริงใจออกมาในคลิปได้มากเท่าไหร่อะค่ะ เขาก็จะติดตามเรามากเท่านั้นค่ะ จากนี้ไปนะคะ ให้เริ่มค่ะ เริ่มตรงคำว่าจำนวนค่ะ เน้นปริมาณ เน้นจำนวนให้มากที่สุดค่ะ ส่งความถี่ของคุณออกมาให้มันสั่นสะเทือนให้มากที่สุด ให้มันถี่ที่สุดค่ะ ให้คนได้เห็นบ่อยที่สุด และคุณก็จะสามารถที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ไม่เป็นไรถ้าหากวันนี้คุณบอกว่าฉันทำคลิปแล้วฉันยังทำไม่สวย นุ้ยมีคอร์สนี้มาเสนอค่ะ คอร์สตัดต่อโคตรง่ายสไตล์ beginner ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้น 1 วัน 2 วัน หรือยังไม่เคยรู้จักอะไรเลย นุ้ยสามารถที่จะสอนให้คุณค่ะ ผลิตสื่อออกมาได้อย่างมีคุณภาพอย่างแน่นอน ทำภาพแบบเกรดพรีเมียมได้อย่างแน่นอน เริ่มต้นใหม่ทำได้แบบมือโปรทำได้แบบมืออาชีพอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนุ้ยจะจับมือคุณทำไงคะ นุ้ยการันตีในผลลัพธ์ค่ะ ติดตามคุณค่ะ ดูแลคุณ คุณเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ไปสู่ความสำเร็จได้ นั่นค่ะ คือผลลัพธ์ที่นุ้ยการันตีให้คุณ เพราะนุ้ยติดตามคุณไงคะ จากคอร์สนี้มีเวิร์กช็อปด้วยนะคะ เพราะคุณต้องลงมือทำอย่างจริงจังเท่านั้นค่ะ คุณถึงจะมีผลลัพธ์ นุ้ยต้องมีราคาโปรโมชั่นมาให้คุณอย่างแน่นอน จากราคาเต็ม 1,950 บาท แต่พิเศษสุดสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ 5 ท่านเท่านั้นค่ะ แคปหน้าจอนี้มานะคะ และทักมาส่วนตัวนุ้ยค่ะ ทักมาใน inbox นะ คุณจะได้รับราคาโปรพิเศษสุดๆ 950 บาทค่ะ ติดตามดูแลคุณและมีเวิร์กช็อปให้คุณด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ ขอบคุณค่ะ ครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert บ๊ายบาย